สวัสดีค่ะ นางสาววีณา มดตะน้อย ครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ อยู่กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ประเมินการปฏิบัติงานข้าราชการครู หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน สอน สิบเก้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาภาษาอังกฤษ ประวัติศาสตร์ Mathematics Applied Science ชุมนุม ลูกเสือ แนะแนว ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ จำนวน สิบสี่ หน่วย แปดสิบสอง แผน โดยเน้น Active Learning จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม โดยใช้เกม หรือกิจกรรมกลุ่มให้เกิดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบันทึกหลังสอนเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหานำไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน จัดทำสื่อนวัตกรรมต่างๆ ประกอบการสอนทุกหน่วยการเรียนรู้ เช่น PowerPoint ใบงาน มีการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับเจ็ด เช่น บันทึกการเยี่ยมบ้าน บันทึกโฮมรูม ประชุมผู้ปกครอง บันทึกการเจริญเติบโต บันทึกการเข้าเรียน เป็นต้น สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง เช่น อบรมออนไลน์ โครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ สพท รุ่นที่สาม อบรมหลักสูตร Metaverse Spatial เมื่ออบรมเสร็จแล้ว ได้นำผลการอบรมเข้าสู่ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำความรู้ที่ได้นั้นไปปรับประยุกต์ใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน สี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระดับประถมศึกษา หัวหน้าเวรประจำวันจันทร์ รองหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ รองหัวหน้าสาระภาษาต่างประเทศ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับเจ็ด ห้า การรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ไม่เคยทำผิดวินัยและจรรยาบรรณต่างๆ มีความซื่อสัตย์สุจริต และเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ